ให้หยิบผลไม้ปู่จ๋าหยิบเร็วๆปู่ ปู่ให้เก็บผลไม้นู่นไม่ให้ <laughs> สงสัยเมาไอ้นะคะ อะไรนะ เมาข้าวหมากแล้วปู่เรานะคะ ไม่หยิบเลยดูดูดู เขาไม่ได้ให้สวัสดีเขาให้หยิบปู่เร็วๆเร็วๆเร็วๆนะคะ มีเวลา2 นาที มีเวลา2 นาทีเร็วๆปู่เร็ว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  เร็วปู่เร็วเร็วเร็ว โอ้ยจะได้กินกับเขาไหมเนาะนะคะปู่ของเรา
เก็บมวยเก็บ
เก็บเก็บเก็บไม่ได้ให้สวัสดี ก็ให้เก็บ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 เร็วเก็บเร็วปู่เร็วเก็บ <laughs> ปู่คิดว่าให้เก็บ <laughs> ไม่ได้ให้เก็บไปแล้วมั้ง <laughs> อ๋อ
มวย เก็บ เก็บ
ไม่ได้ให้เก็บกะละมังให้เก็บผลไม้ <laughs> ปู่โอ้ยปู่ไม่กล้าเก็บหรอกนะคะคุณแม่ปู่ไม่กล้าเก็บ <laughs> โอ้ย
มวยเอา นี่ผลไม้
โอ้จะได้กินไหมปู่เหลือ40 วินาทีเร็ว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 แม่ก็ให้หยิบผลไม้โอ้สวัสดีใหญ่เลยโอ้ตายแล้วปู่ฉัน
เก็บอ่ะเก็บดูอ่ะ เก็บเฮ้ยมวยเก็บอ่ะ เก็บ
โอ้ตายแล้ว โอ้ยให้เก็บผลไม้ สงสัยปู่เมาข้าวหมากอ๋อสงสัยปู่เมาข้าวหมากเร็วๆปู่จะหมดเวลาแล้วนะคะเหลือ15 วินาทีนะคะ ปู่จ๋า ปู่จะได้กินสักถุงไหมปู่ <laughs> อ๋อปู่สวัสดีใหญ่เลยจะหมดเวลาแล้วนะคะ เหลือแค่นะคะ5 วินาทีนะคะ สงสัยเอานะคะ ไม่ได้สักถุง ให้พลายจะใหญ่เก็บแทนไหมแม่อาหมดเวลาค่ะ อ๋อหมดเวลาไม่ได้สักถุงค่ะ <laughs> อ๋อตายแล้ว ไม่ได้สักถุงเลยค่ะ คุณแม่ คุณแม่ป้านมาช่องสำรองเด้อคุณแม่ก็อยู่ช่องสำรองมา ช่องนั้นโดนปิดนะคะ1 วันนะคะ แม่4 โมงเย็นนู่นแหละ ตายแล้วนะคะ ปู่ของเรานะคะตาใหญ่เป็นสิ่งต้องห้าม <laughs>
กินแล้วไม่ได้กินแล้วปู่เดี๋ยวให้ตาใหญ่เก็บ
เอ้ยปู่เก็บกระมังแทนนะคะ คุณแม่